รวจบอกพอเหอะอยู่กันสองคนไม่ต้องทำแล้วขนาดนั้นแต่ตอนมาเจอนักข่าวก็พยายามจะเศร้าๆนะครับบอกว่ารักมากรักจึงต้องฆ่านะครับดังนั้นก็
รักภาษาอะไร
รักโหดมากไงเลยต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนนะครับ
แล้วเขาไม่รักตัวเองเหรอถ้ารักตัวเองก็ต้องฆ่าตัวเองด้วยดิทั้งนั้นน่ะ
ก็นี่แหละรักตัวเอง
โถ
ก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตาย
รักคนอื่นแล้วใช้เป็นเหตุผลไปฆ่าเขาฟังไม่ขึ้นเลยนะคะ
เยี่ยมมากนะครับ
ติดคุกกี่ปีเนี่ย
ถ้าฆ่าคนตายอ่ะจริงๆก็ตลอดชีวิตประหารชีวิตแต่กฎหมายประเทศไทยก็ไม่ได้แรงถึงขนาดนั้น
มันควรต้องเป็นอย่างนั้นนะชีวิตมันควรต้องแลกด้วยชีวิตไปเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำถามที่ถามปุ๊บตายปั๊บกันหน่อยดีกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมแค่ถามว่าทำไมแพะร้องเสียงดังลุงคนนึงถามว่าทำไมแพะร้องเสียงดังหลานคว้ามีดมาฟัน ตายเลยค่ะ
ใส่ไม่รัก
ช็อปสุดท้ายปลายปี ที่อมรินทร์ Baby and Kids Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
งานใหญ่แห่งปีของวงการเฟอร์นิเจอร์ เต็มอิ่ม ครบเครื่อง ยิ่งใหญ่ ส่งท้ายปีเพื่อคนรักบ้าน Home Decor 2023 9-17 ธันวาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
รู้อย่าง Nescafe Blend and Brew เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิม จากเมล็ดกาแฟคั่วบด2สายพันธุ์ หอม กลมกล่อม อร่อยมาก ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน แถมยังดีกับโลกด้วย Nescafe Blend and Brew โฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะมาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัมละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
ช่างไม้ไฟฟ้าประปาคาแคร์ช่างแอร์ช่างเหล็กงานเล็กงานใหญ่
ไหนบอกนิดเดียว
มีอีกเยอะ สว่านมือพัมคิน เครื่องเชื่อมพัมคิน สว่านโรตารี่พัมคิน ปั๊มลมพัมคิน เครื่องฉีดน้ำพัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างต้องพัมคิน คุ้ม
ยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลโอเคเลย ดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก ลดคราบฟัน หอมเย็นดับเบิลมินท์
โอเค
หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
ฮะ แตงโม
ใช่ แตงโม
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จะไม่ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน
หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care
ถ้าหมอบอก ทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบ 32 ประการเนี่ยคือดีที่สุด หวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
ได้มีวันแรกที่เกิดมา
และมีวันต่อไป
วีวีมาดูนี่ มาเร็วเนสวีต้าลุคใหม่ทาดา ประโยชน์ดีๆ มีใยอาหารสูง100 แคลเอง หอม อร่อยมาก แก้วโปรดประโยชน์ของวี เนสวีต้าลุคใหม่ ลองกันนะ
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่อมรินทร์ Baby and Kids Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงานพบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ที่ไบเทคบางนานะคะ
เด็กชอบคาร์เนชั่น UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
กลับมาแล้วสนามอ่านเล่น งานหนังสือที่ช็อปสนุกสุดส่งท้ายปี พร้อมคอนเซปต์งานเชียร์ลีดเดอร์อ่านสนุกเชียร์สนั่นพบกับสำนักพิมพ์ชั้นนำกว่า 200 สำนักพิมพ์และโปรโมชั่นหนังสือใหม่เหล่านักอ่านวอร์มร่างกายให้พร้อม บุ๊กบุฟเฟ่หยิบหนังสือไม่อั้นเพียง 199 บาท ภายในเวลา 15 นาที เปิดรับบัตรคิวหน้างานล่วงหน้า 30 นาที โดยจะมีวันละ 18 รอบ ยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย งานเริ่มวันนี้ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่3ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 3ย่านมิตรทาวน์
เนสกาแฟกระป๋องแจกทองรวม 500 เส้น รวม 500 เส้น แค่ดื่มเนสกาแฟสูตรที่ร่วมรายการ ส่งลุ้นรวยทุกวัน ส่งห่วงผ่านตู้ปน22 หรือกรอกรหัสใต้ห่วงส่งทางไลน์ตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมศกนี้ รีบส่งลุ้นรวยกันเลย
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power
Yes นิสสัน
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บ กาแฟอาราบัตสปีดหอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
7:05ค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่คำถามว่าทำไมแพะมันร้องเสียงดังถามแค่เนี้ย
ทำไมฮะ
ทำไมแพะมันร้องเสียงดังถามปุ๊บโดนฟันคอตายเลยมันเกิดอะไรกันขึ้นกับบ้านหลังนี้หลานคนหนึ่งโหดถึงขั้นที่ว่าเอามีดไปเฉาะคอเลยอะคุณผู้ชมแค่คุณลุงถามว่าทำไมแพะที่เราเลี้ยงเอาไว้หลังบ้านมันร้องเสียงดังก็เท่านั้นเองค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะอยู่ภายใน
เออ